มันมีปัญหามาจากตัวกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆไหล่ครับเหยียบไปสุดคว่ำมือลงแบบนี้จับยางแล้วดึงไปทางด้านหลังแบบนี้ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับเคยมีปัญหาปวดที่บริเวณหัวไหล่กันบ้างไหมครับแล้วจะปวดขัดที่บริเวณนี้เลยนะเหนือหัวไหล่ที่บริเวณนี้นะครับแต่ว่ายกแขนเนี่ยยกสุดนะแต่พอใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันปวดมันแบบว่านอนตะแคงทับก็มีอาการวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายแก้อาการปวดที่บริเวณหัวไหล่กันครับทีนี้อาการปวดไหล่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆส่วนหนึ่งนะครับมันมีปัญหามาจากตัวกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆไหล่ครับกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆไหล่จะมีกล้ามเนื้อหลายมัดมากนะเพราะว่าไหล่เนี่ยจะเป็นจุดรวมกล้ามเนื้อเลยมันเคลื่อนไหวได้หลายทิศไม่ว่าจะเป็นการยกขึ้นตรงๆอย่างนี้หรือการกางแขนในลักษณะนี้นะครับหรือเอามือไปไขว้หลังแบบนี้มันใช้กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยครับแม้กระทั่งหมุนแขนเข้าออกพวกนี้ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นปัญหาโรคนี้ซึ่งจริงๆโรคนี้มันจะมีโรคที่แบบว่าเป็นเอ็นไหล่อักเสบนะครับกับอีกโรคนึงก็คือโรคไหล่ติดจะแยกออกได้ยังไงก็แยกออกง่ายอย่างนี้ครับวิธีการในการเช็คนะถ้าไหล่ติดเราจะยกขึ้นตรงๆแบบนี้ได้นะเทียบกับอีกข้างก็ต้องเท่าๆกันใช่ไหมครับหรือใครที่เป็นไหล่ติดนะมันจะยกไม่ถึงมันจะขึ้นมาแค่นี้มันจะไปไม่สุดพวกนี้ก็การประเมินแบบง่ายๆอย่างหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งก็คือโรคไหล่อักเสบไหล่อักเสบเราจะประเมินยังไงเพราะว่าไหล่อักเสบถามว่ายกขึ้นสุดไหมสุดนะแต่ว่ามันอาจจะปวดในระหว่างที่เรายกนะครับแล้ววิธีการเช็คแบบง่ายๆเหมือนกันแบบนี้ให้มือนะนี่มือแบบนี้ใช่ไหมครับเหยียบไปสุดคว่ำมือลงแบบนี้ทีนี้วางไว้อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับหมุนมือเข้าไปข้างในแบบนี้เลยเสร็จแล้วยกแขนขึ้นปึ๊บขึ้นมาถ้าใครที่มีอาการปวดที่บริเวณตรงนี้ชัดเจนเลยแล้วปวดมากแล้วมันไปไม่ไม่ได้มันสุดไม่สุดเนี่ยเราจะสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาของเอ็นไหล่ที่มันอักเสบอยู่ดังนั้นเราจะมาดูวิธีการรักษาเบื้องต้นกันอุปกรณ์ที่ใช้มันต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะเพราะว่าถ้าใครที่มีอาการปวดไหล่แต่ว่าเป็นกล้ามเนื้อไหล่อักเสบเราจะออกกำลังกายโดยการเพิ่มแรงต้านเข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาทำงานมากขึ้นวิธีการเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะให้เอายางยืดประมาณนี้อ่าเมตรห้าสิบได้อ่าประมาณนี้นะวิธีการนะให้เราเอายางนะมาวางไว้ในลักษณะนี้ครับแล้วเราก็เหยียบไปที่ที่ยางนะครับอาจจะเหยียบสองขาอย่างนี้เลยก็ได้นะแล้วใช้มือนะครับกำมือเนาะหมุนมืออย่างนี้นะครับวางมือไว้แบบนี้ยกแขนขึ้นตรงๆแบบนี้ อ่าแล้วค่อยๆปล่อยลงช้าๆทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตขึ้นสุดแล้วลงประมาณนี้ขึ้นให้ยางมันตึงอะนะขึ้นประมาณนี้ประมาณสักเกือบเก้าสิบองศาแล้วก็ลงมา เกร็งที่หัวไหล่ทางด้านหน้าหัวไหล่บริเวณไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าปวดมันโดนมากเนี่ยเน้นอาจจะหลายครั้งหน่อยแต่ถ้าบริเวณไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่โดนเราก็อาจจะพาดพาดไปนะครับ อย่างนี้เกร็งแล้วก็ปล่อยลงอ่าสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับเราทำประมาณสัก สองสาม เซตก็พอนะอย่าไปทำหักโหมในช่วงแรกนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้การอักเสบของไหล่มันเป็นเยอะขึ้นก็ได้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเนี่ยจะไม่อยากทำเลยนะเพราะมันเป็นเยอะต่อไปที่ที่สองครับเหมือนเดิมเลยวางไว้ข้างตัวแบบนี้นะครับจับให้มันพอดีเนาะยางเนี่ยถ้าเผื่อสีมันเข้มมากๆเนี่ยมันจะยากนะถ้าใครเอาสีที่มันอ่อนๆหน่อยมันจะง่ายเราเลือกแบบง่ายๆก่อนอย่าเพิ่งไปเลือกแบบยากเพราะว่ายากนี่มันดึงไม่ขึ้นเลยนะครับต่อไปทางด้านข้าง ขึ้นไปประมาณนี้เก้าสิบองศาแล้วผ่อนนี่สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสักเซตสองเซตก่อนเนาะ นะครับแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันง่ายเราก็เพิ่มความยากเข้าไปเป็นเซตที่สามเซตที่สี่นะครับวันหนึ่งทำอยู่รอบเดียวพอไม่ต้องเช้าเที่ยงเย็นนะแต่ให้บริหารทุกวันก็พอโอเคนะครับประมาณนี้ ถ้าใครไม่มียางยืดลองใช้เป็นขวดน้ำแทนก็ได้เป็นขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตรขวดโค้กใหญ่นะก็มาใช้แทนดูนะครับอาจจะใช้ได้นะระดับหนึ่ง <laughs> ทีนี้ยางทางด้านหลังมั่งตัวตรงแล้วคว่ำมือลงแบบนี้นะครับจับยางแล้วดึงไปทางด้านหลังแบบนี้อ่ามันจะตึงที่ไหล่มากเกร็งไหล่นะครับเกร็งไหล่ไว้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนี่ขนาดผมทำไม่ถึงสิบครั้งผมยังหอบเลย <laughs> เพราะว่าพูดไปด้วยแล้วทำไปด้วยมันจะยากนิดนึงถ้าใครที่ทำก็ตั้งใจนะครับแล้วค่อยๆช้าๆอย่าทำแบบ อย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือจะฉีกมากกว่าเดิมดังนั้นทำทำช้าๆแล้วลงช้าๆไม่ต้องรีบค่อยๆไปค่อยๆมาขึ้นขึ้นธรรมดาแต่เวลาลงลงเกร็งไหล่แล้วลงช้าๆขึ้นธรรมดาลงเกร็งไหล่นี่ขนาดผมผมขึ้นอยู่ยังเอียงเอียงตัวเพื่อจะช่วยเพราะไม่ค่อยมีแรงต่อไปอีกสักอันนึงอ่าอีกสักอันนึงแบบนี้แบบนี้แบบนี้จับพอประมาณอันนี้มันชิดถ้ายิ่งจับน้อยเนี่ยยืดน้อยมันจะยากนะปล่อยห่างๆมันจะง่ายเราจะเน้นข้างที่ปวดนะครับคือข้างขวานะครับผมก็จะจับแบบนี้แล้วก็ แล้วผ่อนกลับมาโอเคไหมครับ ผ่อนกลับมาเนี่ยฮะการเคลื่อนไหวจะอยู่อย่างนี้แล้วก็หมุนออกไปอย่างนี้ แล้วกลับมาช้าๆมือนี้จับไว้เฉยๆนะครับ เกร็งไหล่ ผ่อนกลับช้าๆตัวตรงนะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สามถึงห้า เซตเนาะ พอได้ไหม นะครับท่าไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดแสดงว่ากล้ามเนื้อมันโดนนะแล้วก็ ถ้าทำแล้วไม่ไหวก็เอาเท่าที่ได้อย่าฝืนมากนะครับเพราะมันอาจจะระบมและอาจจะฉีกได้เนาะก็คือเอ็นไหล่อักเสบมันเป็นตัวที่ทำให้เอ็นไหล่ฉีกได้ง่ายนะครับดังนั้นการฝึกเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาเท่าที่เราแบบว่าหลังจากทำแล้วมันไม่ปวดมากขึ้นแล้วก็มันไม่ฉีกมากขึ้นโอเคสุดท้าย อย่างนี้ครับเอาไว้ข้างหลังแบบนี้ พันไว้อย่างนี้นะครับแล้วดูนะดันไปข้างหน้า แบบนี้เหมือนชกไปข้างหน้า นะครับเราชกสองมือเลยก็ได้หรือชกมือเดียวก็ได้ แบบนี้ นะเน้นเน้น ได้ไหมครับพอได้ไหมไปตรงๆ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สองถึงสาม เซตก็พอนะครับอย่าเกินสามเลยช่วงแรกเพราะว่าเราทำหลายท่าถ้าใครที่ทำแค่ท่าเดียวอาจจะห้าก็ได้แต่ว่าถ้าใครทำหลายท่านะเอาประมาณสักสามเซตนะครับแล้วก็เน้นบริเวณที่มันมีอาการปวดมันผมเนี่ยปวดปวดในการทำท่านี้ท่านี้คนเป็นบ่อย ตรงๆแบบนี้จะตึงไหล่มากนะครับแล้วก็ลงนะครับพอได้เนาะลองไปใช้ดูนะครับมันก็จะเป็นยางยืดทั่วไปหรือถ้าใครไม่มียางยืดขวดน้ำก่อนลองดูแล้วก็ใช้เวทในการขึ้นลงหลักการคืออย่าเหวี่ยงขึ้นตรงๆลงตรงๆแล้วใช้กล้ามเนื้อไหล่เยอะๆประมาณนี้ครับใครที่มีอาการพวกนี้อยู่ลองทำดูเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายพวกนี้โดยที่ใช้เป็นส่วนอื่นที่ไม่ใช้ยางยืดแบบนี้นะใครที่มีการปวดแบบนี้ลองเอาไปใช้ดูก่อนถ้ามันไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวจะสอนให้นะถ้าอยากจะปรึกษาอยากจะแนะนำให้เราสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube Channel แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับบัณฑิตกายภาพเนาะ YouTube Channel จะใช้เป็นบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วน TikTok จะเป็นบัณฑิตฟิสิโอเนาะบัณฑิตกายภาพนะครับแล้วก็ ไลน์ Woom ก็ใช้ชื่อเดียวกันกับ Facebook Fanpage ด้วยนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ